ยังไม่ได้อัดเลย เอาใหม่ดิ
หนูอยากคุณแม่ที่อยู่ในโลกมากครับ
พูดก็ไม่เป็น พูดก็ผิด อย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันหัก
ไม่กลับบ้านครับ ตุนใจอยู่ที่นี่กับคุณแม่ตลอดไป
อยู่ที่ไหน
ที่วางนาไม่ใช่ที่ถนนมิตร
มั่ว บางนาที่ไหน มั่ว ตูน มีความสุขของเขาไหม เอาเหนื่อยเหนื่อยกินข้าวเพิ่งอิ่ม เอาจมูกบานๆมาใกล้ๆ เอาฟันไปเข้ามา จอบ อย่าเดี๋ยวน้องตุนเจ็บ น้องตุนเดี๋ยวน้องตุนเจ็บคุณแม่ไม่พาไปโรงพยาบาลนะ เอ้า เจ็บอีก เอา เอา เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยปะ <laughs> ได้แล้วเอาจมูกบานนี่ ให้ถ่ายวิดีโอไว้มันไม่ได้ถ่ายภาพ
ตัวเหนื่อยมากเลยครับคุณแม่หมูคุณแม่สวย
ขึ้นมานั่งบนเรือดิลูก
แม่หยุดหยุดก่อนตุนจะขึ้น
ก็หยุดแล้วเนี่ย เอามานั่งหันหน้าทางนี้ หันหน้ามาทางแม่ดิหันตูดมาทางแม่ทำไมเรา ฮะ แล้วคุยกันยังไงจะคุยกันยังไง ให้แม่คุยกับหลังนู่นนะ
แต่ไว้กัดวันนาบาตาว่าแม่ปู ว่าแม่ปู
อะไรอยู่ในเนี่ย อะไรอะ อะไรอะ
ไม่รู้
อะไรอะ
ไม่รู้
ดูหน่อย มั่ว <laughs> จิ้มมั่ว จิ้มมั่ว อย่ากดมั่วดิ อะไร
น้ำแดง
หิวเหรอ
หิว
หิวน้ำแดง
เหนื่อย
อะ
อร่อย
เหี้ยไม่เห็นอร่อยเลยน้ำแดงอะ
แม่ทำยังไง
จ้า ทำแรงๆเหรอนั่งดิ
ไม่เอาอยากทำเบาๆ
เฮ้ยพูดเองทำแยงๆ ตัวเองอะนั่งผิดที่หรือว่าทำแยงๆไม่ได้เลย
หยุดก่อน
มันก็หยุดอยู่เนี่ย
หยุดหยุดหยุดบอกว่าหยุด
<laughs> มันก็หยุดอยู่เนี่ย
หยุดเลยจ้า
กรีดทำไมอะกรีด
เนี่ย
ความสุขของน้องตุน